อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอาชีพเสริมแบบขายส่ง ที่ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับหนุ่มเจ้าของร้านรับซ่อมมอเตอร์ไซค์ จนมีเงินเก็บได้เดือนละหลายพันบาท
คนใช้มันเยอะครับ ก็เลย ทำให้เราต้องทำตัวเนี้ยครับ
อืม
คือเป็นอาชีพเสริมมาด้วย
อืม
อาชีพของเสรีเกี่ยวข้องกับดิน และความชื่นชอบในกิจกรรมที่เขาทำร่วมกับพ่อสมัยเด็ก ที่น่าปรบมือให้ก็คือ สินค้าที่เขาทำอยู่นั้นเกิดจากความคิดและวิสัยทัศน์จนมองเห็นลู่ทางในการทำมาหากินได้อย่างน่าภาคภูมิใจ
เข้าจากประเทศ แถวปริมณฑล
นี่เป็นสินค้าที่ทำเงินให้กับเสรีได้เป็นกอบเป็นกำไส้เดือนนับแสนตัว ส่งถึงมือลูกค้าได้หมดภายในเวลาเพียงแค่ 8 วันเท่านั้น กีฬาตกปลาที่ชื่นชอบในวัยเด็ก กลายเป็นจุดกระตุ้นให้เสรีเริ่มมองเห็นแหล่งผลิตไส้เดือน เพื่อรับซื้อมาขายต่อแบบธุรกิจค้าปลีกที่กำลังนิยมอยู่ในตอนนี้ เขาสั่งซื้อไส้เดือนครั้งละเป็นแสนตัว ก่อนเอาไปพักไว้ในบ่อดิน แล้วนำมาบรรจุถุงเพื่อสร้างความสะดวกให้กับลูกค้า ที่ต้องการนำไปใช้งานได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว
ไม่สามารถใช้ลงไปได้ไม่แข็งแรง ใกล้จะตายก็เลยต้องออก
แล้วคัดออก
ครับถ้าตัวที่นั่นนะมันจะไม่มีรอยอยู่ตรงนี้ถ้าตัวแข็งแรง มันจะลงไว้หมดแล้วเราวางไว้ข้างบนที่แรก มันก็พอได้ครับ แต่ตอนนี้ยอดมันยังน้อยอยู่
อ่า ครั้งละเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณ600 ถึง 700ครับ
600 700นี่หมายถึงว่า
600 700ถุง
ส่งใช่ไหม
ครับส่ง
ถุงเท่าไหร่ส่ง
ค่าส่งก็14 บาทขายปลีกก็20
ที่ว่ารายได้ตรงนี้มันรู้สึกว่าภูมิใจไหม
มันก็ ภูมิใจเหมือนกัน
เราหวังว่าอาชีพสุจริตของหนุ่มนครสวรรค์วัย 32 ปีคนนี้ จะช่วยจุดประกายให้คุณผู้ชม มองเห็นลู่ทางในการทำมาหากิน ตามสิ่งที่ตัวเองถนัดได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ
ก็จะทำอยู่2 วันนะครับพุธกับพฤหัส
อ่า
วันพุธทำแพ็คแล้วพฤหัสก็ไปส่ง
อืม ส่งที่ไหนครับส่งมา
ก็ตั้งแต่ชัยนาทลงเลย ชัยนาทสุพรรณสิงห์บุรี ลพบุรีอยุธยาและกรุงเทพ
แล้วไส้เดือนนี่มาจากไหน
ก็รับเข้ามาจริงๆครับไม่รู้ว่าเขามาจากทางไหนเนี่ยเขาไม่บอก
เรารับใช่ไหม
ครับ
เรารับแล้วก็
เขาไม่บอกที่มา